อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆกำลังอยู่กับ ช่อง PHYSIQUE HERO นะครับ ผมอาจารย์หนึ่งนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พันธ์พิพิธนะครับ วันนี้มีเรื่องอยากจะมาชวนเพื่อนๆพูดคุยกันนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ เอาเป็นว่าผมพูดจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันนะครับ ส่วน ใครที่ disclaimer หรือว่าเห็นต่างยังไงเนี่ย ก็สามารถโพสต์ความเห็น ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ คือวันนี้อยากจะชวนเพื่อนๆคุยกันว่า หลายคนที่เข้ามาซ้อม weight training แล้ว อาจจะมีอาการบาดเจ็บนะครับ ระหว่างการฝึกซ้อม ซึ่งจริงๆแล้วการซ้อม weight training เนี่ยเพื่อเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ลดไขมันหรือว่าสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับ ถ้าเราเล่นถูกตามหลักการนะครับ แล้วก็วิธีการที่ถูกต้องเนี่ย การบาดเจ็บมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกันง่าย ๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในยิม ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เคยประสบกับอาการบาดเจ็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เหล็ก หล่นใส่เท้า ซึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวกับการฝึกซ้อมนะครับ แต่ว่าที่เป็นอาการบาดเจ็บที่เกี่ยวกับการฝึกซ้อมเนี่ยก็มี ข้อมือเจ็บนะครับ ศอกเจ็บ ไหล่เจ็บ หลังเจ็บ แต่ที่ยังไม่เคยเจ็บและไม่ควรจะเจ็บอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็คือต้นคอนะครับ ซึ่งอาการบาดเจ็บทั้งหมดของผมที่พูดมาเป็นที่มาของประสบการณ์ แล้วก็ เรื่องราวที่จะคุยในวันนี้นะครับ ผมอยากจะพูดวันนี้นะครับ อยากจะพูดถึงสาเหตุของอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในยิมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆฟังแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้หรือว่านำไปเป็นความรู้ในการป้องกันการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นจากการฝึกซ้อม weight training ได้ เพราะว่าการบาดเจ็บเนี่ยเป็นสิ่งที่คนที่อยากเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือนักเพาะกายนักกีฬาไม่อยากเจอนะครับ เพราะเมื่อไรที่เจ็บ พัฒนาการจะหยุดทันทีนะครับ เพราะว่าเราต้องพักจะนานหรือไม่นานก็ขึ้นอยู่กับอาการบาดเจ็บนะครับ แต่ต้องพักแน่นอนนะครับ ตัวผมเองก็ต้องพัก เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเพาะกายส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องมีความรู้พื้นฐานว่าทำอย่างไรเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บ สาเหตุแรกนะครับ เรามาดูกันของการบาดเจ็บ เบื้องต้นเลยนะครับพละศึกษา 101 ก็คือ ไม่มีการ warm up หรือพูดเลยไปถึง cool down ด้วยเลยก็ได้นะครับ การที่ไม่มีการ warm up หรือ cool down อย่างเพียงพอ แล้วเราไปใส่เหล็กยกหนักๆเลยเนี่ย กล้ามเนื้อยังไม่พร้อม ยังไม่มีเลือดเข้าไปหล่อเลี้ยง แล้วก็มันยังไม่ยืดแล้วก็หดนะครับ คือมันไม่ได้มีการยืดหรือหด ที่มากพอเพื่อจะสร้าง force ในการยกเหล็กหนักๆนะครับ ซึ่งนั่นจะเป็นสาเหตุสำคัญประการหนึ่งเลยนะครับ ที่คนส่วนใหญ่มักจะประสบกับการบาดเจ็บก็คือ warm ไม่เพียงพอนะครับ แล้วไปยกหนักๆ ก็จะเจ็บได้ง่ายนะครับ ซึ่งนักกีฬาส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้าใจเรื่องนี้ดี เพราะฉะนั้นนักกีฬาโดยเฉพาะโปรนะครับ จะให้ความสำคัญกับการ warm up มาก ส่วนเรื่อง cool down ก็เช่นเดียวกัน cool down มันจะเป็นการบาดเจ็บหรือ เขาเรียกว่า มันเกิดอาการที่ไป บาดเจ็บภายหลังการฝึกซ้อม เช่นการเป็นตะคริวครับ ตะคริวแล้วมันจะปวดมากเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราไม่สามารถ release นะครับกรดแลคติกที่อยู่ในกล้ามเนื้อได้ ผมเคยประสบนะครับ ก็คือเราไม่ cool down เนี่ย เล่นเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านเลย พอผ่านไปสัก2 ชั่วโมงเกิดอาการ ตะคริวกินแล้ว เป็นตะคริวที่เจ็บมาก เจ็บจนยืนไม่ขึ้น หรือบางครั้งเจ็บจนไม่สามารถเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อมันนั้นได้เนี่ย แล้วถ้าเกิดมันเจ็บมากแล้วกินระยะเวลายาวนานนะครับ แม้หลังจากนั้นเราจะหายจากอาการตะคริวแล้ว แต่กล้ามเนื้อจะมีอาการ ปวดปวดอยู่แล้วมันจะส่งผลต่อการฝึกซ้อมใน session ต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นสาเหตุประการแรกที่อยากให้เพื่อนๆลองไป ดูว่าเราเนี่ยมีสาเหตุนี้อยู่ไหมในการฝึกซ้อมครับ ถ้ามีก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ก็คือการไม่ warm up หรือ cool down ที่เพียงพอ สาเหตุประการที่2นะครับ สาเหตุประการที่ 2 ก็คือ การฝึกซ้อมแบบที่ไม่ได้ใช้ การพัฒนาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน แล้วไปใส่น้ำหนัก นะครับ หนักจนเกินไปแล้วฝืนยก นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย นักกีฬาหรือว่าหลายคนจะเข้าใจกันดีในศัพท์ที่เรียกว่า ego lifting ครับ ego lifting เนี่ยก็คือการที่เรายกแบบเราไม่ได้มีพัฒนาการทีละ step ต้องเข้าใจนะครับว่านักเพาะกายหรือว่านักกีฬาแม้แต่ power lifting เองที่เขายกหนักๆให้เราเห็นในคลิป YouTube อะไรอย่างเนี้ยครับ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ มายกหนักแบบนั้นภายในวันเดียวหรือ 2 วัน แต่เขาใช้ progressive overload หรือการพัฒนาเป็นขั้นเป็นตอนเป็น step จนกระทั่งกล้ามเนื้อมันเกิดการปรับตัว เกิดการสร้างเสริมนะครับ super compensation ก็คือทำให้กล้ามเนื้อมันพัฒนาอย่างต่อเนื่องอะครับ จนกระทั่งสามารถรับ load น้ำหนักขนาดนั้นได้ แต่เราหลายๆคนที่เป็นคนธรรมดาแล้วเห็นแล้วอยากยกบ้างก็ไปยก สุดท้ายก็จะเกิดอาการบาดเจ็บ เพราะกล้ามเนื้อไม่สามารถรับ load นั้นได้ เกิดอาการกล้ามเนื้อฉีกขาดได้นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เห็นหลายคนผมเคยเห็นกับตาเลยว่าใช้ load ที่หนักเกินไป พอยกเสร็จ อาการมันจะออกก็คือพอยกเสร็จปุ๊บ หรือบางคนเล่นท่า deadlift หรือ squat แล้ว ego lifting พอยกเสร็จ หลังครับ เดินอย่างนี้ครับ แล้วก็ไปหาที่สงบสงบเงียบๆนะครับ แล้วไปเป็นฤาษีดัดตนเลยครับ พวกที่ไปสงบสติอารมณ์เงียบๆปลีกวิเวกแล้วไปทำฤาษีดัดตนนั่นแหละ นั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังอยู่ในสภาวะของ ego lifting แล้ว ผมอยากให้คุณลองใช้เหตุผลสักนิดหนึ่งนะครับว่า นักเพาะกายหรือนักกีฬาเนี่ยที่เขายกหนักกว่าพวกคุณน่ะ แต่เขาไม่บาดเจ็บ ก็แปลว่าเขาต้องมี step หรือเขาต้องมีวิธีการฝึกซ้อมเพื่อรับกับ load นั้น การยกหนักไม่ได้เท่ากับบาดเจ็บ แต่คนทั่วไปคนที่เกิดอาการบาดเจ็บจากการยกหนัก แปลว่าคุณต้องมีอะไรที่มันผิด ขั้นผิดตอนในการฝึกซ้อมหรือเป็น ego lifting แล้ว นะครับ ประการที่ 3 ครับ อาการบาดเจ็บที่เกิดจากยิมสามารถเกิดขึ้นได้จากการที่คุณฝึกซ้อมใน ท่าหรือฟอร์มที่ผิดครับ การฝึกซ้อมในท่าหรือฟอร์มที่ผิดเนี่ย เป็นสาเหตุหลักสำคัญเลยที่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บ และที่สำคัญนะครับ คือมันหลายคนไม่รู้ว่าตัวเองกำลังซ้อมในฟอร์มที่ผิด แล้วไอการซ้อมในฟอร์มที่ผิดบางครั้งมันไม่ได้เจ็บทันทีทันใด แต่มันเป็นการสะสม tension หรือความเครียดความเค้นลงไปในกล้ามเนื้อที่สาเหตุที่ฝึกผิดฟอร์มแล้วมันบาดเจ็บก็เพราะว่า มันมีกล้ามเนื้อ ส่วนที่เราไม่ได้โฟกัสหรือเราไม่ได้ตั้งใจจะออกแรง หรือเราไม่ได้เกร็งให้เลือดมันเข้าไปหล่อเลี้ยง แต่มันกลับมารับ load น้ำหนักที่เราใส่ไปครับ เช่นถ้าเกิดคุณเล่น deadlift ด้วยท่าที่ผิด แล้วหลังโค้งงอลงไปอย่างนี้ หลังโค้งนะครับ คุณกำลังเกร็งหลัง ด้านบน แต่กล้ามเนื้อที่มารับน้ำหนักกลับเป็น lower back ครับ ที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะโฟกัสหรือเกร็งหรือเอาเลือดเข้าไปเพื่อรับ load น้ำหนัก แต่ถึงจะเกร็งหรือรับ load น้ำหนัก lower back ก็ไม่ใช่จุดโฟกัสของท่า deadlift ท่า deadlift คือการใช้ hip หรือสะโพกนี้นะครับ และ hamstring นะครับในการดันตัวขึ้นมา แล้วใช้ upper body ทั้งหมดในการโฮเหล็กเอาไว้ครับ โฮเหล็กเอาไว้ แล้วดันสะโพกเข้ามาครับ ไม่ใช่ lower back นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณ ฝึกในฟอร์มที่ผิดโอกาสบาดเจ็บจะสูงมาก เพราะคุณกำลังใช้มัดกล้ามเนื้อที่คุณไม่ได้โฟกัส หรือมันไม่สามารถรับ load น้ำหนักที่คุณใส่ได้ 40 โล 50 โล 60 โล 70 โล แต่มันดันไปลงกับกล้ามเนื้อที่มันไม่ควรจะรับน้ำหนัก มันจึงเกิดอาการบาดเจ็บครับในฟอร์มที่ผิด เพราะฉะนั้นเทรนเนอร์หรือนักกีฬาหลายคนนะครับที่ดูฟอร์มให้กับคนทั่วไปเนี่ยจะเน้นมากของเรื่องของฟอร์มที่ถูกต้องนะครับ ตัวผมเองก็เช่นเดียวกันเวลาสอนใครก็ตามก็จะบอกว่าเล่นให้ถูกฟอร์มไปเลย แล้วค่อยๆไต่น้ำหนัก แม้ว่าคุณจะเพิ่มน้ำหนักฟอร์มก็ต้องไม่เพี้ยน เพราะเมื่อไหร่ที่ฟอร์มเพี้ยนโอกาสบาดเจ็บเกิดขึ้นทันที เพียงแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แล้วที่สำคัญนะครับที่ผมบอกว่า พอมันไม่ได้เจ็บทันทีเนี่ย พอมันเป็นการเจ็บสะสม วันหนึ่งมันแสดงอาการออกมาปุ๊บ บางคนจะงงครับเฮ้ยเจ็บได้ไงวะ เราก็เล่นเวทปกติเหมือนคนทั่วไปเจ็บได้ไงวะเฮ้ยเจ็บได้ไงวะ เสร็จแล้วก็ไปรักษา ด้วยการนวดบ้าง ที่ผมเห็นปัจจุบันนี้คิดๆเลยนะครอบแก้วครับโอ้ยเดินมาถึงหลังแม่งเป็นดวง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 นะครับเหมือนโดนอุกกาบาตชนปัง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  คุณไปครอบแก้วเพื่อการรักษา ครอบเสร็จคุณก็กลับมาทำพฤติกรรมเดิม ซ้อมแบบเดิม ฟอร์มผิดผิดเหมือนเดิมครับ สุดท้ายมันก็กลายเป็นการสะสมความเครียดความเค้นแล้วอาการบาดเจ็บอีก สุดท้ายกลายเป็นการบาดเจ็บเรื้อรัง สุดท้ายคุณรู้สึกว่า เฮ้ย weight training มันไม่ไหวว่ะ แม่งซ้อมซ้อมไปทำไมมันบาดเจ็บตลอดเลยวะ แต่จริงๆแล้วคุณต้องตั้งสติก่อนนะครับว่า คนที่เขาพัฒนากล้ามเนื้อได้เขาก็เล่นท่าเดียวกับคุณทำไมเขาไม่เจ็บ แปลว่าคุณต้องมีอะไรผิดเพี้ยนแล้ว สิ่งสำคัญก็คือ คุณต้องหาความรู้เพิ่มเติมหรือถามคนที่เขามีความรู้แล้วว่า squat bench press deadlift military press ท่าพวกนี้นะครับ bent over row ท่าพวกนี้คือท่า compound และเป็นท่าที่ในทางทฤษฎีเราเรียกว่าการออกกำลังในข้อต่อหลายชิ้น และมันมีความซับซ้อนใน mechanic ของการออกแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเล่นท่าพวกนี้ขอให้ชัวร์ว่าคุณ set form ที่ถูกต้องแล้ว ผมเห็นบ่อยมากมือใหม่เข้ามาปุ๊บ deadlift เลยครับ มือใหม่มาปุ๊บ ใส่เลยครับ bent over row มือใหม่มาปุ๊บ squat หนักๆเลยครับ ท่าพวกนี้ไม่ใช่ดู YouTube เสร็จแล้วมาทำตามได้เลยนะครับ มันมี mechanic ซับซ้อนมากนะครับ มีหลายขั้นตอนกว่าที่มันจะสิ้นสุด range of motion เพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่อยากให้ยาวเกินไปนะครับ recap อีกสักทีหนึ่งสาเหตุของการบาดเจ็บในยิมนะครับ 1 คือไม่มีการ warm up แล้ว cool down ที่เพียงพอนะครับ 2 คือ ego lifting นะครับ ยกเหล็กหนักเกินไปโดยไม่มีขั้นมีตอนในการพัฒนาและการฝึกซ้อม 3 คือยกในฟอร์มที่ผิดครับ แล้วก็เกิดอาการบาดเจ็บเรื้อรัง แล้วกลับมายกในฟอร์มที่ผิดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้แก้ได้ด้วยการหาความรู้และ PHYSIQUE HERO คือหนึ่งในช่องทางที่จะให้ความรู้กับคุณเพื่อป้องกันการบาดเจ็บเหล่านี้ได้ครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยในการทำ contents สาระดีๆ ให้กับเพื่อนในครั้งต่อไปครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ทุกอย่างสามารถพัฒนาได้ อย่าเพิ่งท้อแท้ถ้าคุณเจออุปสรรค หาความรู้เพิ่มเติม แล้วเอาความรู้นั้นมาปรับใช้ เชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ